โอเคขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมนะ วันนี้ก็อยู่ผม Phu is Evil ครับผมนะ ในคลิปนี้ซึ่ง เอาจริงนะ ผมถ่ายใหม่ไป 3-4 รอบแล้ว กับไอ้ mod สอนลงตัว Nissan 180 Nissan 180 180 SX ครับผมนะ ซึ่งผมถ่ายมาไป 3-4 รอบแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอเสียงอ่ะ มันไม่เข้าทุกคน โอ้โห my god มาก เฮ้ยเพลง โหเพลง ทุกคนเพลง ตกใจหมดเลย ก็ mod ตัวนี้จะเป็น mod handling drift นะครับ mod เอาไว้สำหรับ drift โดยเฉพาะ ผมจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากครับผมนะ ผมจะแค่บอกว่าเป็น handling drift เพราะว่า คือรถปกติใช่ไหม เดี๋ยวไปซึ่งอันนี้คือผมปิด ไอตัวรถเอาไว้นะครับ ทุกคนจะไม่เห็นรถของผมนะครับ เอ้ย ทุกคนจะไม่เห็นรถของที่มันอยู่ในเมืองนะผมนะ ทุกคนก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ คือรถปกติมันจะเป็นการแบบหันซ้ายหันขวา แต่วันนี้จะเป็นการแบบสะบัดซ้ายสะบัดขวาไหมทุกคนดูเห็นไหม ทั่ววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาทุกคนไปดูของแต่งนะผมนะ ซึ่งผมจะทำการ ขับไปนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเนี่ย ปิดเนี่ย no traffic ปิดก่อน ทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะขับไป ร้านแต่งรถแป๊บนึงนะครับ อู่แต่งรถ ร้านแต่งรถก็บ้าแล้ว ร้านพอ <laughs> ร้าน โอ้ เรียกได้ไงว่าร้าน น้องอู่แต่งรถดิ เออ ซึ่งอย่างที่บอกมันเป็นรถที่เอาไว้ drift โดยเฉพาะ ซึ่งมันจะขับยากถ้าเกิดขับแบบปกติ แต่ถ้าเกิดเอาไป drift อะ drift ได้ครับ แถม drift มันด้วยนะ เออ ดู เดี๋ยวมันจะพาทุกคนไปชม พาไปดูของแต่ง แถมเสียงก็ถือว่าลั่นลั่นนะครับ ถือว่าลั่นเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อนแป๊บนึง โอเค มา นะครับ มีชื่อขึ้นนะครับ Nissan 180SX ครับผมนะ อย่างแรกครับ ผมจะไม่ดูพวกเกาะหรือเบรกอะไรเนี่ย ผมจะดูตรงแบบ นี่ ตรงนี้ด้านหน้า ข้างหลังนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นสปอยเลอร์นะ สปอยเลอร์ คือของแต่งคือเยอะมากครับ เนี่ยแม่ทุกคนดูดิ คือแค่แบบ 4-5 อันก็เยอะนะ แต่อันนี้คือ มาเป็นแบบโหเป็น10อะ อันนี้คือเยอะจริง เดี๋ยวเอาเทอร์โบบ้าง ซึ่งข้างหน้าตรงนี้ก็จะมีรถ เลยเนี่ย เราจะไม่ขโมยเพราะว่ารถเราเนี่ยเฟลกว่าเยอะ แน่ อย่างนี้เลย โอ้ ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีสอนลงกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ย โอเค พอดีคือลงคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าพอไปเช็คอีกที เสียงแม่งไม่เข้าครับ เสียงไมค์แม่งไม่เข้า นิสสันนะครับ ซึ่งที่ผมทิ้งลิงก์ไม่ได้นะครับ แต่ว่าย้ำไว้ก่อนนะครับว่าต้องไปลงมอดพื้นฐานมาก่อนนะครับผมถึงจะลงมอดตัวนี้ได้นะ อย่างแรกเลยคือโหลดครับ พอกดโหลดตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่มีตัวสมัครใครที่ไม่ได้สมัครสมาชิกตัวเว็บเนี้ย คือมันจะอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีดาวน์โหลดปุ่มอีกดาวน์โหลดหนึ่งอยู่ตรงนี้ คนกดนะครับ กดปุ๊บ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ทุกคนไปที่ไฟล์ที่ทุกคนดาวน์โหลดไว้นะครับ พอมาที่ไฟล์ของทุกคนแล้วเนี่ย ทุกคนที่ทุกคนเก็บไว้มันจะเป็นไฟล์ WinRAR อย่างนี้นะครับ ให้ทุกคน เสร็จแล้วทุกคนนะครับ แตกไฟล์ แล้วก็เปิด OpenIV ครับ ใครไม่มี OpenIV แปลว่า ไม่ได้ลงมอด พระเอ้ย ไม่ได้ลงมอดพื้นฐานมานะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวสักพักหนึ่ง โอเค รอสักแป๊บหนึ่ง กด edit mode นะครับ คือตัวไฟล์ของมันเนี่ย มันจะไม่ได้ให้มาแบบ เป็นไฟล์นะ มันจะให้มาแค่ตัว dlc.rpf ครับ เปิด OpenIV มา เปิด ถ้าเกิดเป็น mod add-on เนี่ย ให้ทุกคน ผมแนะนำให้ทุกคนนะไปลงในโฟลเดอร์ mod ครับผมนะ ไปที่ อัปเดตครับ x64 DLC pack สร้างโฟลเดอร์ใหม่ครับ ที่มีชื่อว่า 180 SX ครับผมนะ พอสร้างเสร็จปุ๊บเข้าไปนะครับ วิธีสร้างคือกดคลิกขวา new folder อ่ะ เดี๋ยว นี่ แล้วก็ตั้งเป็น 180SX แล้วก็กดโอเคไป แล้วเข้าไปครับ มันจะไม่มีไฟล์นะ ถ้าทุกคนเอา DLC pack นะ เฮ้ย DLC DLC.rpf ตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ย ใส่ครับ แค่นั้นก็จบ ยังไม่จบนะครับ เข้าไปที่อัปเดตครับ Common Data DLC list ทุย DLC list นะครับ เลื่อนลงมาสุดเลย ให้ทุกคนกด Enter ผมจะทิ้งตัวโค้ดไว้ให้นะครับผม กด Enter ลงมาปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ สมมติทุกคนก๊อปของผมมาแล้วใช่ไหม กด Enter Enter มาปุ๊บ แล้วนี่ Ctrl V เรียบร้อย จบ กด save นะครับ กด save นะ อย่ากด cancel นะ กด save นะ ก็เป็นอย่างนี้บ้างผมนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ แล้วก็คือผมหายไปหลายวันมาก เอาจริง มันเรียกว่าหลายวันได้ไหมอ่ะ มันเรียกว่าหลายเดือนน่าจะดีกว่านะ เออครับทุกคน ก็แค่นี้นะครับ โอเค ก็บ๊ายบายครับ นี่คือการกลับมาของผมนะครับ แล้วผมก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วแหละ เอาจริงอ่ะ นะครับผม